สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่านพบกับผมอีกแล้วนะครับ พงษ์จินดาสโลแกนซ่อมให้พังจากร้านบรรลัยอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้ตามชื่อคลิปเลยครับลำโพงไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ตู้สี่เหลี่ยมนะครับมีรูปทรงแปลกๆเยอะไม่ว่าจะเป็นแบบพีระมิดสามเหลี่ยม รูปทรงกลมนะครับเยอะแยะมากมายก็ตัวอย่างแรกเลยของผม เป็นทรงคางหมูที่ทำเป็นทรงคางหมูขึ้นมาเพราะว่าผมติดตั้งอยู่ท้ายกระโปรงหลังรถเก๋งเนี่ยครับคันนี้โคโรล่า3ห่วงฉะนั้นก็เลยต้องทำเป็นออกแบบเป็นรูปทรงคางหมูขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันเข้าพื้นที่นะครับมันจะมีแผ่นหนึ่งเอ็นเอียงอยู่นะครับองศาตัวนั้นอ่ะตัวที่ผมแดม ตัวนี้มันเอียงเอียงอยู่ฉะนั้นก็ต้องมาออกแบบตู้นะครับให้เอียงซึ่งวัดองศามาให้เป๊ะแล้วก็ทำตามออกแบบ นี่ครับทรงจะเป็นแบบคางหมูแบบนี้ ด้านหน้านี่ก็ตรงแต่ด้านหลังจะเอียงเข้าไปเพื่อ ให้ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าที่สุดจะทำให้เราประหยัดพื้นที่แล้วก็ได้ปริมาตรถ้าตีแบบสี่เหลี่ยมนะครับแบบสี่เหลี่ยมธรรมดาเราก็ทิ้งปริมาตรไปเยอะ ก็ทิ้งพื้นที่นะครับสมมติว่าถ้าผมตีแบบสี่เหลี่ยมก็ถึงแค่นี้แล้วก็ลงมานี่นะครับ ทิ้งปริมาตรพื้นที่โล่งเปล่าด้านในเปล่าๆนะครับแต่ทำแบบนี้ได้ปริมาตรตู้ที่เพิ่มขึ้นปริมาตรตู้เพิ่มขึ้นก็ทำให้ลดด้านหน้าลงทำให้ตู้ใหญ่เสียงใหญ่กระหึ่ม นะครับเสียงใหญ่กระหึ่มหนักแน่นถ้าตู้เล็กไปตามที่ โปรแกรมมันออกแบบถ้ามันเล็กไปบางดอกนะครับ ถ้าห้องปิดเล็กนี่ดังแค่กระแทกปึ๊กปึ๊กจะไม่มีเสียงความกระหึ่มลูกไม่ใหญ่ ตัวนี้ทั้งหนักแน่นกระแทกและก็ใหญ่ด้วยครับลูกนี้โอเคผ่าน เทสแล้วถอดดูตรวจ สุขภาพของดอกนะครับก็เลยถอดตรวจเช็คว่าจะประกอบกับเข้าคืนก็เลย ถือโอกาสถ่ายคลิปนี่นะครับ แบนพาร์ทออเดอร์4ครับลมหลังดอกแล้วก็ วาง หงายหน้าขึ้นเพื่อ ไม่ให้มัน รับน้ำหนักด้านใดด้านหนึ่งมากนะครับวิธีนี้นี่ครับ แล้วก็มีอีกหลายๆนะครับหลายๆสูตรหลายๆวิธีแม้แต่ตู้ทรงกลมนะครับที่เขาใส่ใน ยางอะไหล่คนที่ไม่อยากให้กินพื้นที่จริงๆ ก็มีตู้ออกแบบตู้กลม บางคนออกแบบตีตู้เองนะครับเป็นทรงกลม หรือตู้สำเร็จก็มีของโบ๊ทซับเบสในหลุมยางอะไหล่เขาบางคนเขาเรียกตู้หลุม ตัวนี้ก็ ไม่สี่เหลี่ยมเป็นคางหมู ดูที่สายไฟครับบ้าพลังตอนนี้เอาลง ทำระบบใหม่กำลังสั่งสายไฟเบอร์บระ บ้าพลัง ทำระบบใหม่กำลังวางไดชาร์จ แล้วก็สั่งดอกกลางมาเพิ่มเดี๋ยวจะรีวิวให้ชมอีกเผื่อท่านที่ไม่ได้ชมในคลิปคราวก่อนนะครับโอเคคราวนี้เราไปดูที่คอมพิวเตอร์กันนะครับ ตู้หลุมตู้ทรงกลมพีระมิดสามเหลี่ยมมีทรงอะไรบ้างเราไปดูกันครับ มันมีรูปทรงแบบไหนบ้างจากที่ดูตู้ของผมนะครับ ทรงสี่เหลี่ยมคางหมูนอกจากนั้นก็มีหลายๆรูปทรงแต่ก่อนอื่นนะครับดูตัวที่ผมออกแบบนะครับ จริงแล้ว แผ่นกั้นลำโพงนะครับโปรแกรมมันออกแบบให้อยู่ซ้ายขวาคราวนี้ผมอยากให้ลำโพงมันหงายขึ้น คือเราไปขันอย่างนี้นี่นะครับลำโพงอยู่ตรงนี้แผ่นนี้ กับอีกฝั่งหนึ่งก็ตรงนี้ที่เป็นเงา ดำๆบางๆนะครับด้านในซึ่งถ้าขันแบบนี้ แน่นอนครับลำโพงมัน อยู่แนวตั้งแล้วก็พวกน็อตหรือตะปูเกลียวบางส่วนจะรับน้ำหนักกว่านะครับช่วงบนแล้วนานๆเข้าสไปเดอร์มันก็จะล้าตามแรงโน้มถ่วงนะครับก็คือด้านบนอาจจะ รับน้ำหนักมากกว่า ข้างๆครับบนกับล่างข้างๆก็อาจจะน้อยผมก็เลยนำปริมาตรตัวที่ได้นี่นะครับ 26.27 ลิตรนี่ผมไปคำนวณใหม่ให้เป็นห้องนี้ก็เลยออกมาเป็น แบ่งเป็นห้องอย่างนี้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่ง ก็เป็นอย่างนี้ ตัวเมื่อกี้นะครับโอเคแค่นั้นเองนะครับออกแบบได้นะครับว่าจะเอารูปทรงไหน คราวนี้โปรแกรมมันสามารถที่จะออกแบบได้เยอะนะครับรูปทรงคล้ายๆวงกลม รูปทรงโคนนะครับ เป็นรูป กรวยคว่ำ โคนตัดอย่างนี้ ทรงกระบอกท่อ ทรงกระบอกตัดเฉียงนะครับ ทำได้เยอะแยะ ทรงกลมนะครับซึ่งตัวทรงกระบอกนี่แหละครับที่ สามารถที่จะทำเป็น ตู้หลุมได้ตัวนี้เราก็แค่ป้อนปริมาตรให้ถูก A สักเท่าไหร่สมมุติว่า ผมเอาที่25 เซน ส่วนตัวนี้กว้างหน่อยจะเอาไปเป็นตู้หลุมเห็นไหมครับมันจะลงแทนยางอะไหล่อย่างนี้เป็นต้นเราก็ไปวัดยางอะไหล่ แล้วก็ จะทำเป็นตู้ปิดตู้เปิดออเดอร์ 4 เราก็ค่อยมาคำนวณแบ่งห้อง คำนวณท่อใส่ประมาณนี้นะครับ ก็ทำได้หลายรูปแบบอย่างว่าเมื่อกี้ถึงไหนละ คิดถึงทรง กระบอกนี่หรือเปล่าเนี่ยนะครับถึงตัวนี้ เนี่ยแบบนี้ แบบเหลี่ยม เหลี่ยมก็มีแบบหลาย นะครับทรงหลายเหลี่ยมนำมาคำนวณได้ทรงคางหมูที่ผมทำใส่รถซึ่งตัว ตู้คางหมูตัวนี้ผม ทำไว้2ตู้ตัวหนึ่ง10 นิ้วนะครับพอดีมันไม่สะใจก็เลยสั่ง12 นิ้วมาทำตู้12นะครับซึ่ง10 นิ้วก็ยังเหลืออยู่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ท่านใดใช้รถเก๋งประมาณเก่าๆนะครับพวก ตัวถังใหญ่นะอย่างพวก AE 101 ประมาณนี้นะครับสนใจถามได้นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับพีระมิด ทรงพีระมิดยังมี ทรงซ่อนรูปเป็นโคมไฟฟ้าผมก็เคยเห็นนะครับอยู่ในสวนสาธารณะซึ่งมองไม่รู้ว่าเป็นลำโพง เนี่ยแบบนี้ก็มีเดี๋ยวว่างๆจะลองทำแบบแปลกๆดู ก็แล้วแต่แล้วก็ไปคำนวณปริมาตรบางที รูปทรงก็ไม่ได้มีผลต่อเสียง นะครับหรือมีก็ไม่มากนิดนึงแค่ความดีเลย์อะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับสิ่งที่มีมากก็คือปริมาตรถ้าปริมาตรเท่ากันเสียงไม่ต่างกัน ขอให้ปริมาตรได้จะเป็นตู้ทรงสี่เหลี่ยมก็ช่างนอกจากนั้นก็ยังจะมีพวกตู้มอนิเตอร์นะครับที่ทำองศาหัน ให้ตรงหูคนร้องพอดีอะไรประมาณนั้นนะครับตู้อเนกประสงค์เป็นได้ทั้งมอนิเตอร์เป็นได้ทั้งตู้เสียบเสาตู้แขวนเยอะแยะไปนะครับแล้วแต่คนที่ออกแบบจะคำนวณปริมาตรออกมาให้พอดี อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อก่อนนี้ผมก็เคยคิดว่าจะทำ ตู้หลุมซึ่งเขาเรียกว่าตู้หลุมนะครับเป็นตู้ที่ใส่แทน ยางอะไหล่นะครับถอดยางอะไหล่ไว้ หาไม่เจอ นี่แหละครับ เหมือนที่ผมออกแบบคร่าวๆดูเมื่อกี้ลอง25 50 เซนอย่างนี้เห็นไหมครับมันก็ เราสามารถนำไปวางแทนยางอะไหล่ได้เคยคิดที่จะทำนะครับอย่างตัวนี้ตู้หลุม ที่ทำเอง ตีขึ้นเองเป็นตู้เปิดนะครับตู้เปิดมีท่อลม ท่ออากาศท่อเบสนะครับวางดอกประมาณ 10-12 นิ้ว พร้อมแอมอยู่หลังรถนะครับเห็นตะขอเกาะฝากระโปรงหลัง หรืออย่างตัวนี้ครับตู้ซับเบส หลุม ของยี่ห้อโบ๊ทนะครับติดไว้ตัวนี้จะวาง ท้ายรถเช่นกันใน หลุมยางอะไหล่อย่างนี้เป็นต้นครับ อย่างตัวนี้ไพโอเนียครับตัวนี้อยู่ในยางอะไหล่อีกรอบหนึ่งอีกชั้นหนึ่งเล็กลงไปอีก เพื่อ ไม่ทิ้งยางอะไหล่ ประหยัดพื้นที่ด้วยก็ดอกอาจจะเล็กลงนะครับประมาณ8 นิ้ว 5 นิ้วครึ่ง อย่างนี้เป็นต้นครับนี่ก็ตีขึ้นมา ในหลุม ตัวนี้ JBL ครับ ก็ เป็นตู้หลุม ตัวนี้อยู่ในยางบางตัวก็เอายางออกนี่ของ Platinum 10 นิ้ว Active Subwoofer นะครับแอมในตัว ต่อแค่สัญญาณกับไฟก็ดังประมาณนี้ ดอก 10 นิ้วก็พอสมควรเลยนี่ครับ อย่างตัวนี้ตู้แบนพาร์ทครับ ท่อระบายนี่ห้องปิดลมหลัง เป็นตู้หลุม นอกจากนี้ก็ยังมีอีกเยอะแยะนะครับ ไม่ใช่เฉพาะตู้หลุม แต่เราไปดูตู้ประเภทต่างๆอีกมีเยอะ อย่างตัวนี้ครับ ตู้พลาสติก เห็นไหมครับ ไม่ใช่พลาสติกสิ อะคริลิกใส ดูสวยงามไปอีกอย่างครับ ดูดี เห็นด้านใน เห็นโครงสร้างทั้งหมด หรืออย่างตัวนี้ก็ตู้หลังเบาะนะครับ พนักพิง ก็แล้วแต่จะดีไซน์กัน อย่างตัวนี้ครับ หน้าตาแปลกๆดี เหมือนตาคน เหมือนตาเหยี่ยว ตู้เบส ตู้ลำโพงนะครับ เห็นดอก เห็นท่อลม อย่างนี้ ตัวนี้ตู้พลาสติกใสครับ ดูดีสวยงามภาพไม่ค่อยชัดนะครับ สร้างขึ้นตัวนี้เป็นออเดอร์4นะครับ ปิด1ห้อง ห้องหนึ่งเปิดเป็นฮอนนะครับ หันหน้าชนกัน นี่น่าจะเป็นท่อลมไม่ค่อยชัด นะครับ ท่อลม เพราะว่ามันใส อย่างนี้ของไฮเอ็นครับ ของเกรดดี เห็นไหมครับ รูปทรงไม่จำเป็นต้อง สี่เหลี่ยม นี่สวยงามเลยครับ มีลำโพงอยู่1 2 3 แหลมอีก2อย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ปาดไม้เป็น แผ่นแผ่นแผ่นมาประกบเป็นรูปทรง ก็ดีไซน์สวยไปอีกอย่าง นี่ตัวนี้ถ้าดูด้านนี้นะครับ ด้านดำนี่ก็เราจะ แทบจะไม่รู้ว่าเป็นลำโพง นึกว่าขาตั้งไฟอะไรสักอย่าง ที่เก็บร่มที่เก็บอะไรหรือเปล่า เก็บไม้กอล์ฟอะไรไม่รู้ พอเรามาเปิดหรือมาดูด้านในนี่นะครับ เห็นลำโพงอยู่หลายดอก ลักษณะคล้ายฮอนนะครับ ประมาณ3ดอก นี่ครับ ตัวนี้สวยงาม ยังกับโล่ยังกับอะไร สวยครับ รูปคล้ายดวงตา ตัวนี้ไม่เกี่ยวครับ พอดีการไฟฟ้าถูก ตัดมิเตอร์ไฟ ไฟดับ นี่ครับ ตู้แกลลอน 9195 ดีเซล จำนวนกี่ลิตรไม่รู้ครับ ปริมาตร อยากรู้เราต้องไปเติมน้ำมันก่อน ค่อยมาทำตู้นะครับ เต็มนี้หมดกี่ลิตร นั่นแหละครับ ไม่ต้องคำนวณปริมาตรเยอะตัวนี้ คำนวณโดย ค่าซื้อน้ำมัน ตัวนี้เหมือนดวงตา เหมือนลูกตา สวยดีครับ นี่3ทางครับ เบสกลางแหลม ตู้ไข่ หรือตู้ยางรถยนต์นะครับ เคยเห็นเขาทำ นี่ เท่ไปอีกอย่าง นี่เหมือนรูปคนครับ ด้านหลังนี่ไม่รู้ว่าตุ๊กตา ผมมีอยู่ตัวนะครับ ไม่รู้วางไว้ไหน เป็นตุ๊กตาหมา แต่เป็นลำโพงบลูทูธเสียงดี พอดีเพื่อนเอาไปทำหล่น หลุดมือหล่น ขี่มอไซค์หมาขาเดี้ยงเลยครับ ดอกลำโพงหลุดออกมายังไม่มีเวลาต่อ เคยรีวิวเล่นๆไปครั้งหนึ่งนะครับ รูปคน รูปหมา ตู้ยาง นี่รูปคน สวย อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วครับ ตัวนี้เป็น วงจร DC to DC หรือ จะเป็นตัวต่อไปนี้ครับ ตัวนี้อายุหลายพันปี มันเป็นสิ่งที่มนุษย์เราค้นพบตู้ลำโพง เครื่องดินเผาโบราณ นี่เลยครับ เห็นไหมครับ มันมาพร้อมกับปลาร้า มัน ไม่เฉพาะเสียงนะครับ มันจะแถมกลิ่นมาด้วย หอมตลบอบอวน ไม่ใช่แค่เสียงทุ้มหนักแน่นไพเราะ กระแทกตับเปล่าๆนะครับ ยังมีกลิ่นด้วย เปิดทีนี้ฟุ้งกระจายออกมา ตัวนี้ หรือจะเป็นตัวต่อไปนี้ครับ นี่เลย เครื่องปั้นดินเผาโบราณ ค้นพบนะครับ คนสมัยยุคเมื่อหลายพันปีก่อนทำไว้ฟัง พูดเล่นนะครับ เดี๋ยวพากันไปพิพิธภัณฑ์ไปดูตู้ลำโพงโบราณกันจริง ก็เอาไหมาทำนะครับ เอาไหเอาโอ่งมาทำ สร้างสรรค์ดีนะครับ จากยางอะไหล่รถยนต์ก็มีหลายๆวัสดุนะครับ แต่ตัวนี้ต้องคำนวณปริมาตรกันหน่อย ใช้วิทยาศาสตร์เยอะสักหน่อยตัวนี้ ก็เอาขำๆไม่ถึงขั้นรายละเอียดเสียงไฮไฟเป๊ะนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับเรื่องตู้ทรงแปลกๆ ไม่จำกัดต้อง สี่เหลี่ยม หรือไม่จำเป็นต้อง วัสดุเป็นไม้เท่านั้นอย่างตัวนี้พลาสติกนะครับ แล้วก็ตู้ไม้ไผ่ ตู้ยางรถยนต์ ตู้เครื่องปั้นดินเผาจากบ้านเชียง หรือจากที่อื่นก็ได้นะครับ โอ่งมังกรราชบุรีก็ยังได้เลย หรือจากที่ไหนได้หมดนะครับ ทำเล่นๆขำๆหรือทำฟังจริงอย่างพวกนี้นะครับ ตัวนี้เขาใช้งานจริง ก็ประมาณนี้มีอีกเยอะหลายรูปทรงที่ผมคิดไม่ออก หรือท่านใดคิดออกก็ลองคอมเมนต์มานะครับ มีรูปทรงไหนบ้าง ท่อ PVC กระบอกไม้ไผ่ เคสคอมพิวเตอร์นะครับ ผมเห็นเยอะอยู่เหมือนกัน ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ นำมาชมกันเล่นๆนะครับ ก็เสนอแนะสอบถามพูดคุยทักทายรายงานตัวครับ คอมเมนต์กันครับด้านล่างคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ จบเพียงนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ